สอนลูกทำเกี๊ยวซ่าโดยป๊าป๊าชาวญี่ปุ่นพร้อมสูตรค่ะ การทำอาหารร่วมกันนะคะ ก็เป็นกิจกรรมหนึ่งในครอบครัวของแม่เอที่เราทำกันเป็นประจำนะคะ ทุกครั้งแม่ก็จะทำกับลูกแต่วันนี้สามีแม่เอขออาสาสอนลูกทำแผ่นเกี๊ยวค่ะ วัตถุดิบที่ใช้ในวันนี้ก็คือแป้งสาลีหรือโคมุกิโกะนั่นเองค่ะ ซึ่งแป้งสาลีในประเทศญี่ปุ่นนะคะ ก็จะมีอยู่สามแบบค่ะ มีความแตกต่างกันก็คือปริมาณกลูเตน ซึ่งเป็นโปรตีนที่ไม่ละลายน้ำแต่มีความยืดหยุ่นนะคะ แต่ละชนิดก็ใส่ไม่เท่ากันค่ะ จะใช้แป้งชนิดใดชนิดหนึ่งก็ได้นะคะ แต่วันนี้บ้านแม่เอใช้สองแบบค่ะ แบบแรกนะคะก็คือแป้งสาลีโปรตีนต่ำหรือแป้งเค้ก แม่เอชอบเรียกว่าแป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ ก็มักจะนำมาทำเทมปุระโอโคโนมิยากิ เค้กหรือเส้นอุด้งนะคะ ที่ค่อนข้างจะแบบนิ่มหน่อยค่ะ ส่วนเมนูขนมไทยนะคะ แม่เอก็เคยทำดอกจอก ดอกลำดวน กรอบเค็มและคองแคงค่ะ ก็อร่อยดีนะคะ และแป้งสาลีอีกแบบนะคะ ก็คือแป้งสาลีโปรตีนสูง หรือแป้งทำขนมปังนั่นเองค่ะ ก็แน่นอนค่ะ เอามาทำขนมปังนะคะ และเส้นอูด้งนี่ก็สามารถเอามาทำได้นะคะ คนที่ชอบเส้นแข็งๆหน่อยก็จะใช้แป้งชนิดนี้ค่ะ ส่วนอาหารไทยที่ใช้แป้งชนิดนี้ก็อย่างเช่นซาลาเปาโรตีและปาท่องโก๋ค่ะ เมนูสุดคิดถึงเมนูในความทรงจำของใครหลายๆคนนะคะ หลังจากที่ป๊าป๊านะคะได้ทำการผสมแป้งทั้งสองชนิดอย่างละร้อยกรัมนะคะ ตามด้วยเกลือครึ่งช้อนชาและค่อยๆเติมน้ำอุ่นในปริมาณ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร นะคะ จากนั้นก็ได้ทำการแบ่งแป้งเป็นก้อนๆค่ะ แล้วมาสอนเด็กๆนะคะในการรีดแป้งนะคะ ซึ่งแม่เอตกใจมาก ป๊าป๊าได้เอาสากกระเบือ from Thailand ของแม่เอนะคะ มาใช้ในการรีดแป้งค่ะ อาจจะเห็นว่าขนาดใหญ่นะคะ น้ำหนัก สามารถรีดได้สวยนะคะ แต่แม่เอก็อดขำไม่ได้ค่ะ แผ่นเกี๊ยวหน้าตาจะออกมาน่าทานหรือไม่นะคะ ขึ้นอยู่กับฝีมือการรีดแผ่นเกี๊ยวนะคะ ซึ่งดูท่าทางแล้วสามีแม่เอจะรับมือลูกชายตัวเองไม่ไหวค่ะ เพราะว่าน้องมาแย่งไม้แย่งมือแล้วก็อ้อนอยากทำค่ะ ซึ่งครัวก็มีพื้นที่แคบมาก ป๊าป๊าเลยต่อรองขอทำเป็นขนมจีบเลยแล้วกันค่ะ เกี๊ยวที่แม่เอคาดหวังก็กลายเป็นขนมจีบค่ะ ตอนนี้แม่เอก็เอา ซึงออกมาให้
アイナちゃん作ったね。
ป๊าป๊านะคะ
アイナเป็นคนทำนะ
ทำการเตรียม ตั้งเตาค่ะ เพื่อที่จะนึ่งค่ะ ก็เลยเอาผ้า
お願いします。
มารองนะคะ อย่างประเทศไทยก็เรียกผ้าขาวบางค่ะ ก็จะให้ป๊าป๊าใช้ซึงแบบไทยๆนี่แหละค่ะ นึ่งขนมจีบค่ะ ป๊าป๊าบอกว่าแม่เอนี่อดทนให้ลูกเข้าครัวได้ยังไงนะคะ เพราะว่าฮีทำแล้วก็รู้สึกว่าวุ่นวายมากๆเลยค่ะ
น้องมานะอยากทำนะ
แม่เอก็บอกไม่เป็นไรค่ะ ถือว่าเป็นการเรียนรู้ ตอนนี้ก็เลยปล่อยเด็กๆตามสไตล์
พี่นาสอนน้องดีๆค่ะ
เพื่อนๆช่วยลุ้นเอาใจลูกบ้านแม่เอด้วยนะคะ ว่าจะสามารถทำเกี๊ยวซ่าเนี่ย ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีหรือเปล่าค่ะ
ดูครัวแม่เลอะมากเลย
คลิปนี้ก็ทั้งสาระและความสนุกสนานนะคะ
ころころして。こう、ギュッと。つま、つまんだら綺麗な丸ができるらしいよ。ここつまんだりして。うん。
น้องมานะอยากทำนะ
これでベタベタになる。
พี่นาสอนน้องดีๆค่ะ
マー君、あのね、まずこれをね、くるくるして。くるくるは、こねこねは。そして、
ดูครัวแม่เลอะมากเลย
ね、コロコロして。コロコロして。こう、ギュッと。つま、つまんだら綺麗な丸ができるらしいよ。ここつまんだりして。うん。ここに、これをここにつけて。キチキチキチ。わかった？で、これをコロコロして。コロコロ。はい、いい子。ここまでは順調です。
ทำได้ไหมมานะทำได้ไหม
多分。わかんない。
ทำได้สิดูพี่ไอน่าทำแผ่นเกี๊ยวซะสวยจ้ะป๊าป๊านึ่งเป็นขนมจีบเนาะ
ま、あのね。ま、マー君、それかけすぎです。これ何やったっけ？忘れた。これ何やったっけ？
อันนี้ อะไรนะโคมุกิโกะแป้งสาลีอเนกประสงค์
あ、そうか。あのね、さっきね、マー君小麦粉かけすぎてなんか変な感じになってたけど、
อืมไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่อยๆสอนน้องลูก
もう、もうすぐ出る。はい、あげる。これあげる。
อ่าเดี๋ยวเรามาลุ้นนะคะว่าจะออกมาทานได้ไหมเนาะ
こうした方がね、手につきにくいから。
ちょっと試しに食べ、食べてみる。
ไหน เด็กๆก็ยังปั้นต่อนะ ครัวแม่สภาพดูไม่จืดเลยจ้า มาม่าโดโจ
それ生
ขนมจีบไส้เกี๊ยวซ่านะคะ นึ่งออกมาหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ถึงหน้าตาจะไม่สวยงามเท่าไหร่นะคะ แต่ความรักและความอร่อยก็ออกมาล้นๆเลยค่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะคะ แม่เอก็เลยเอาส่วนที่เหลือค่ะมาใส่หม้อทอดไร้น้ำมัน
แอบดู ว้า
แล้วก็ฉีดด้วย
วน่ากินจังเลย
น้ำมัน olive oil นะคะ
นี่ไง
หรือน้ำมันมะกอกนะคะหน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้ค่ะ
หม้อทอดไร้น้ำมัน กรอบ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  ขอตัวไปรับประทานก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
แม่ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่รับชมวิดีโอจนจบ ยังไงแม่ก็รบกวนฝากกดไลค์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปในช่องแม่เอนะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ กับแม่เอในช่อง MaeAeey Osaka ค่ะ